คือผมอยากให้ทุกคนขอบคุณนะอยากให้ทุกคนเห็นว่าผมมีความจริงใจ ผมไม่โกหกท่านโกหกไม่ได้ทหารโกหกไม่ได้ แล้วผมก็ถวายงานมาหลายสิบปีผมไม่เคยโกหกสมเด็จพระเจ้าทำไมท่านมอบพระราชเครื่องหมายให้กับ121ที่ผมเคยเป็นผู้การอยู่ตั้งแต่ผมจบ121จบมาอยู่121ตั้งแต่เด็กนะ ตั้งแต่19นะจนเป็นผู้การ และมีหลักสูตรหนึ่งที่มีเครื่องหมายทหารเสือและมีหัวใจสีม่วง ผมก็ถาม ทูลถาม ว่าทำไมเป็นสีม่วงใช่ไหมท่านบอกหัวใจสีม่วงคือหัวใจของคนที่ตายแล้ว เอ้ยไม่ใช่ตายแล้วใกล้จะตายแต่ตายแน่ๆไอ้เราเอ๊ะยังไงเดี๋ยว ท่านจะทรงพระราชทานกำลังใจเราหรือเปล่าเนี่ย ท่านบอกเปล่าเราไม่ต้องกลัวท่านบอกว่า หัวใจของคนใกล้จะตายเพราะเลือดมันก็แย่ลงมันก็จะกลายเป็นสีม่วงๆไงมันจะไม่ทำงานแล้วมันเริ่มเป็นสีม่วง ท่านรับสั่งบอกว่าหัวใจคนที่เป็นสีม่วงเขาใกล้ตายเขาจะไม่โกหก เนี่ยท่านคิดแบบนั้นนะ แต่วันนี้ผมก็ไม่โกหกตั้งแต่ยังไม่ตายเนี่ยวันนี้ ทุกคนก็บอกว่าไอ้ชายแดนทำไมมันลักลอบนะต้องไปอยู่กับพวกผมด้วย เพราะบ้านเราไม่มีประตูไม่มีรั้วไม่ใช่บอกมีทหารไปอยู่ชายแดนแล้วจะต้องไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมันป่าทางนั้นแหละกลางคืนไปห้องน้ำยังมองอะไรไม่เห็นเลย มันถึงตายกันตอนนั้นไงตอนคืนเนี่ยเดินไปเหยียบกลับบ้างเหยียบอะไรบ้างนั่นเขาเสี่ยงทุกวันอยู่ ไม่ใช่แม้ วันหนึ่งสมัยก่อนผมได้เบี้ยเลี้ยงวันเท่าไหร่นะ45 บาทเนาะ ชีวิตผมมีค่าแค่นั้น45 บาท วันนี้ขึ้นมา100 กว่า100ขึ้นมา80ขึ้นมา120วันนี้ขึ้นมา240แต่ข้างล่างก็ไล่ขึ้นมานะเนี่ยผมผบได้240แล้วข้างล่างก็ได้เท่าไหร่ แต่ก่อนนี่เบี้ยเลี้ยงพลทหารวันละ จำไม่ผิดนะ12 บาท เพราะเราเป็นผู้บัญชาเราก็ต้องนั่งคำนวณเอ๊ะมันจะกินยังไงวะ3 มื้อเนี่ย12 บาทเอาค่าข้าวคนละกิโล อ้าวกิโลมันกินไม่ถึงว่ามันกินน่าจะ700 กรัมต่อวัน อ้าวค่ากลับเท่าไหร่เพราะนั้นมันก็จะจอยแจงย่อยไปเงี้ย แล้วก็จะไปบ่นกันว่าเป็นทหารแล้วไม่เห็นมีอะไรกินมันคงไปอะไรเอาไป นายมันคงได้ประโยชน์ไปมั้งไม่มีหรอกครับมันทำกันไม่ได้หรอกไม่งั้นผมสั่งลูกน้องไม่ได้ ไม่งั้นผู้ผบ.สั่งแม่ทัพไม่ได้แม่ทัพสั่งใครผอพลไม่ได้ผอพลสั่ง ผู้การกรมไม่ได้ผู้การสั่งผู้ร้อยจนกระทั่งสั่งถึงทหารคนสุดท้ายไปรบไม่ได้ วันนี้เราสั่งได้ทั้งหมด เพราะเราดูแลเขา นะไม่มีมันจะเอากำไรค่าข้าวมากินกันไม่ได้ นะติดคุกนะครับเพราะลูกน้องมันฟ้อง ไม่งั้นวันนี้ทหารวันนี้คนสมัครเป็นทหารมากกว่าเดิมมหาศาลเพราะอะไร เงินเดือนมันขึ้น เบี้ยเลี้ยงประจำวันมันก็ขึ้นใช่ไหม แล้วก็หลายๆคนก็จะมีอุดมการณ์อยู่นะอยากไปใต้อยากไปชายแดนอยากไปต่างๆเพราะมันก็เท่ด้วยนะสำหรับ พลทหารสำหรับนายสิบอะไรเขาก็มีความภูมิใจเขาว่าเขาไม่ได้ นะ เขาฝึกบนน้องแงงฝึกพอ3 เดือนจบเขาก็แต่งแบบ smart กลับไปก้องแก้งเดิมที่ก่อนมาเป็นทหารมันก็เปลี่ยนไปแต่มีเงินกลับไปที่บ้านด้วยเพราะเขาไม่ใช้ตังค์ต้องเก็บแล้วกลับบ้านถึงจะให้จ่ายเงินกลับบ้าน นะบางคนแล้วก็รายเดือนเขาหักเงินเดือนหักไว้เก็บไว้เก็บไว้ วันปลดเกษียณ2 ปีใช่ไหม ปลดทหารเนี่ยก็มีเงินไปให้พ่อซื้อควายซ่อมบ้านต่างๆนั่นแหละคือทหารเขาทำแบบนี้ สอนเขาไปเป็นแกนนำเอ้ยกลับไปแล้วเป็นอะไรแต่ก่อนมาทำอะไรขายปลาหมึกครับ แล้วกลับไปทำอะไรก็ยังนึกไม่ออกก็อาจจะขายปลาหมึกตัวใหญ่กว่าเดิมหน่อยมันคิดงี้ไม่เอาไอ้ผมก็ล้อเล่นนะเวลาอบรมทหารน่ะมันคิดไม่ได้ มันต้องไปเจ้าของเรือประมงโน่น ฝึกให้เขาเป็นแกนนำภาคประชาชนเขาจะต้องไปเป็นโน่นอบตอบจไปสร้างตัวเองไม่ใช่เอ้ยมาอะไรเดี๋ยวกลับไปผมนึกอะไรไม่ออกผมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนเดิมงี้มึงไม่ต้องมาหรอก นี่ไงเขาเรียกต้องพัฒนาคนทุกคนให้ขึ้นมาเขาเรียกว่าลดความเหลื่อมล้ำให้ความเป็นธรรม นะอย่าทิ้งใครไว้ไม่ได้คนไทยต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ